น้องบ่ว่าแต่หม่องใดก็คงสิฮู้กันทุกคนนั่นล่ะ
ครับผม
ปู่เพิ่นบ่ให้ตั๋วให้ต้มกัน
ครับ
มีเท่าใดบ่ได้เรียกชั้นวรรณะ สิร่ำสิรวยเพิ่นให้ แล้วแต่สิซื้อเอา เพิ่นว่าซั่น
ครับ
เพิ่นบ่ได้เรียกเลย
ครับ
นี่ให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
ครับผม
นอนหลับฝันดีเด้อ
สาธุ
ให้เจริญเจริญสาธุ
สาธุ สาธุ ครับ
สาธุ
ครับ
สิหนีบ่พ้น
พักผ่อนเนี่ย
ครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆ ครับพี่น้องครับ
เอ็มร้อยก็ได้
พ่อแม่เฮาก็รับแขกรับลูกศิษย์เมิดมื้อเมิดเว็นครับพี่น้องครับ
แต่ 2 ตี 5
ตั้งแต่ตี 5 แล้วครับพี่น้องครับ บ่ได้พักได้ผ่อนนะครับพี่น้องครับ
พักผ่อนเลย
ยิ่งใกล้มื้อบวงสรวงใหญ่ครับพี่น้องครับ อาจารย์เราจะได้พักผ่อน
อาจารย์ว่า
โอ้ย แขกมาตั้งแต่ฮอดตี 2 ก็มี
โอ้ ครับพี่น้องครับ
มาจากบึงกาฬ หนองคาย
มาจากบึงกาฬ
ไปให้ลูกให้หลานได้มีรถมีเรือขี่นำเพิ่นแน่นี่ ไปไสมาไสก็ยากเนาะ บัดทางอื่นคือยังไปเขียนให้เขา
โอ้
ปู่ไปเขียนให้เขาเนาะ
แม่บักที่ว่ารถชนนอนมา 3 ปี
โอ้
ข้างหลังนี่เปียเมิด
ปาฏิหาริย์แฮงครับพี่น้อง
บัดนี้กระดูกมันหลุดออกแล้วเอามือไปจับหลุดออกเลย
โอ้
หลุดออกบาดนี้มาได้มื้อสองมื้อ เอายาเอาหยังมาทา ลูกลาวลุกย่างเข้าห้องน้ำได้
โอ้ ลุกย่างเข้าห้องน้ำเลยเด้
ครับ โอ้ย ว่าแล้วก็ขนหัวลุก
โอ้
เขายันยอมรับ เขาว่า โอ้ย อภินิหารแฮง
อยู่จังหวัดใดครับอาจารย์
ปู่นี่ อยู่อีหยังหย่อนๆ ไปนี่แม่ ทางนครนายก
โอ้ นครนายก
นครนายก
นะครับพี่น้องครับ ปู่ไป
ไปซอย
ทั่วโลก ไปซอยพี่ซอยน้องนะครับพี่น้องครับ
จนลางคนก็ว่าได้ยินว่าไอ้เพิ่นออกเสื้อปู่ขาว ก็ฝันเกี่ยวแล้วว่าผู้ใดบ่เอาบ่ได้โชคเด้ว่าซั่น
โอ้
โทรมาหาว่าหั่น บอกว่าโทรไปติดต่อเสี่ยเล่เด้อ ผมบ่ฮู้นำตัวนี้ เขาสิเอาไปบูชาแหม เขาบ่ได้ไปใส่ดอกเขาว่า
สั่งเสือไปบูชา
เออ เขาเพราะว่าเขาเห็นแล้ว เห็นฤทธิ์แล้ว
คิงลุกตลอดเลย
โอ้ คันว่าลูกเรานอน
บ่ได้เลยเด้นี่
นอนนี่ทางหลังนี่มันนอนดนมันเปียได้ในดากในก้นเราอะ
แม่น มันพลิกบ่ได้เนาะ
เออ พลิกบ่ได้ ไปหาหมอ หมอเอ็กซเรย์บ่ว่าบ่มีหยังพออย่างแต่ว่าลูกเราไปบ่ได้
บ่ โอ้
ก็ว่าพิการ
พอกระดูกหลุดออกย่างได้เลย
กระดูกหลุดออกแล้วว่าที่แรกมันหลุดออกมา มันยังมาติดหนังอยู่
โอ้
โอ้
มันก็เอิ้นแม่มันในราวตี 2
บ่
แม่มันเปิดไฟมาเบิ่ง โอ้ย กระดูกโผล่ออกมา แม่มันเอามือมาจับเบิ่งมันก็หลุดออก ตื่นยามเช้าก็อันนั้น เอาหวานเอายามาให้ลูกกิน มันก็ว่ามันฝันนำแล้ว มันว่าฝันว่ามีผู้เฒ่าไปดึงหยังออกให้มัน มันว่า
โอ้ มีผู้เฒ่าไปดึงออกให้ โอ้ ปู่ขาวไปไกล
เราโทรมาเทิงกระทักกระทัน
โอ้
ซ้ำว่าน้ำดึงออกแล้ว มื้อวานนี่ลาวว่า ลูกลาวบักนั่นล่ะ บักมันป่วย
เออ
ฝันว่ามีคนเฒ่านุ่งขาวถือขาวไปเขียนเลขให้
โอ้
เขียนตัวใดล่ะ
ลาวถืก 50 บาท
โอ้
ถืกกันแซวเลยในซอยเราอยู่
บ่ โอ้
เลขอันนี้นะ
เลขที่ออกไป
เลขต่างประเทศ
เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวก่อนเด้อปู่เด้อ
โอ้ย
อันหมู่ญาติพี่น้องถืกกันหลายคน แล้วเขาเฮ็ดงานให้เขาเลิกงานมาก่อน ได้เล็กได้น้อยก็สิส่งไปซอยดอก
ครับ
ก็ว่า เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่ได้รีบร้อนดอก เออ ให้แต่พี่น้องได้กิน
จดหนาว
นี่นะ มาแบกนี่นะ มาอภินิหารแฮงกว่าเนาะ
โอ้
คนนอนมาเกือบ 2 ปี
เพิ่นตื่นขึ้นมาจุดธูปบอกกล่าวบ่ครับ
เออ เพิ่นบ่ แม่เขาที่บอก จุดบอกกล่าวยามแลง
บอกกล่าว
ให้ไปซอยนี่เด้อ
ลูกนอน
เออ ลูกเต้าก็นอนติดเตียง ไปบ่ได้มาบ่ได้ ค่าใช้จ่ายก็แฮงแต่บ่มีแล้วว่า
ปาฏิหาริย์ครับพี่น้องครับ
ไป ไป ออก ซ้ำว่าน้ำใส่ยามาได้ 2 มื้อ แผลหายไปเรื่อยแห้งไปเรื่อย
โอ้ เป็นสิ่งที่บ่น่าเชื่ออีหลีครับพี่น้องครับ
เขาย่างได้อีหลี เขามีเงินเขาสิมาจนได้เขาว่า
โอ้
อยู่อุตรดิตถ์
โอ้ แม่นของธรรมดาเด้ปู่นี่
ไปซอย
เก่งแท้เด้ปู่นี่
ไปซอยทั่ว
เออ ทั่วไทย ไปซอยทั่วทีป
ไปซอยต่างประเทศพุ้นเนาะ ไปฮอดต่างประเทศพุ้นปู่
อิสราเอลก็ไปบอกเขาสามงวดละ
โอ้ย
ขนคิงลุกเจ้าจ้าพี่น้อง
จนอีนั่นงอว่าถ้างอได้งวดนี้งอสิอันนั้น
ขาวอะไรเลย
งอสิ จองตั๋วเครื่องบินมาบ้าน
โอ้ เพิ่นเป็นคนไทยเฮานี่บ่ครับ
คนไทย คนอยู่ทางนครสวรรค์
แต่ไปทำงานอยู่อิสราเอล
ไปทำงานอยู่พุ้น
ตามไปบอกสามงวด
บัดนี้คืนเลาะเลขที่ออกจังซี่กับที่ย่างไป
โอ้
ตบหัวเขาเลย ลุกลุก มึงมัวแต่นอนพุ้น ไปซื้อเอาเลขพุ้น ว่าซั่น
โอ้
บอกให้ลุกซื้อเอาเลขเลย
หนูไม่เคยเห็นนะพ่อ ไม่เคยฝันอย่างนี้ด้วย มันว่า
โอ้
บอกแกคนคิงลุกแฮง
คนแก่ๆ หนวดก็ไม่ค่อยยาวนะ ว่าซั่น
นั่นแสดงว่าแม่นฮู้เบิดไปเบิดเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ ยังไงเรายังไปแท้ เจ้าสมพ่อเราว่าล่ะเนาะ ที่ไปเบิ่งผู้ใดลำบากยากจนเนาะ
แม่นครับ
นำเบิ่งอีหลีเด้ เว้าแล้วก็ได้ บ่แม่นว่าย่องเราดอก ไป
เป็นจั่งบุญอีหลี
ปู่ อันว่าเสี่ยเล่ก็ว่ามื้อใดก็มีแต่คนมาถาม เอาเสี่ยไปส่งของ พวกผมเห็นมีคนแก่ไปกับเสี่ยทุกวันนะ
อ้าว
นะ
มีคนแก่ไปด้วยทุกวันเลย
เบิ่งหนึ่งเขาได้ซุมื้อเป็นหยัง
เออ
คืนเขาก็ยังได้ตั้ง 500 เนาะ
อ้าว
ไปลองมื้อ
ป๊าด
บ่พลาดพอมื้อ
เออ
บ่พลาดพอมื้อครับพี่น้องครับ
ยังตั้งแต่ป้ายรถใหม่เพิ่นปีนั้นตัวใดบุ เพิ่นออกรถตู้
เพิ่นออกรถใหม่บ่อาจารย์
ฮะ
ฮะ
53
53
ครับ
บอก โอ้ จำมาแต่ตัวท้าย
เอาเบิ่งไปหยังเขาสิเอาขึ้นมานี่
ขึ้นมา
มื้อบวงสรวงเพิ่นเจ้ามาเนาะอาจารย์
มา มา โอ้ เพราะว่าเพิ่นอาศัยว่าบ่ได้ใช้รถหลายคัน
โอ้ ก็รอเบิ่ง
รถตู้มันก็หมดนั่นนะ
ป้ายรถเสี่ยเล่เด้อพี่น้อง มื้อบวงสรวงเพิ่นจะขับเอามาอยู่ รถตู้ใหม่
ได้ยินว่าอาจารย์ว่าไปผักไหม ไปผักไหมมาบ่ครับ เพิ่นจังได๋
ไส เพิ่นบ่ได้ไปบ้านผักไหม
เพิ่นว่าจังได๋ 83 กิโลแหม
อ๋อ นี่เด้อ ฝามันดี
ปู่ไปซอยพี่น้องเฮาอีหลีเนาะ
ซอยทั่วโลก ซอยประเทศไทย ต่างประเทศก็ยังซอยครับพี่น้องครับ
ลูกหลานนอนติดเตียงนะ 2 ปี จุดธูปบอกปู่ กระดูกตัวมันหลุดหัก ข้างอยู่ออกจากโตเลย
ว่าเพิ่นว่าไปหาหมอ
ศักดิ์สิทธิ์อีหลี
โรงพยาบาลใหญ่ๆ เอ็กซเรย์บ่พ้อ
โอ้
บ่มีหยังปกติเขาว่า
เออ
แต่ว่ามันมาจุดธูปบอกบนบานศาลหานะ ให้ปู่ไปซอยเด้อ บุญบารมีปู่ ออกไปซอยเขาอีก ลูกชายเขาฝันว่ามีผู้เฒ่าไปดึงหยังดอกออกให้ว่าซั่น
เออ
โอ้โห เราไปบารมีหลายแฮงครับพี่น้องครับ
ยอมรับอยู่ ผมยอมรับล่ะปู่เอ้ย ว่าปู่นี่อีหลีอีหลอ
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเนาะ
ครับ ยอมรับ ยอมรับ
เก็บเลย เก็บเลย แผ่นนึงเก็บไว้
พอละบ่น้ำมาเอาเด้อนี่
ขนคิงลุกจ้าวจ้าวพี่น้อง ผมเวลาอาจารย์เว้าฮอดปู่ยามใด
เอ้แต่ผม
ผมขนคิงลุกบ่เซาจนหนาว
ผมเว้าก็บ่แม่นว่าผมบ่ขนคิงลุกเด้ ลุกคือกันเด้
หนาว ข้อยหนาวจนสะอื้นเลยได้นี่ <laughs> เบิ่งเด้อ
เบิ่งเฒ่าเมีย
ตื้นตันใจนะ มันเป็นจังใดบอกบ่ถืก มันหนาวไปหมด
ว่ามันเบิ่ง
มันเป็นเอง
ที่เขานิมิตคำขวัญเขาเว้ามา มันก็เป็นความจริงหั้นนะ ก็สิว่า
เบิ่งติว่า เว้าปึ๊บแบบ
โอ้ เจ้าของเพิ่นโทรมาอีกเนาะอาจารย์เนาะ
ขนคิงลุกจ้าวจ้าว ว่าฮอดปู่ขาว พี่น้องเฮา ศักดิ์สิทธิ์อีหลี
รับแขกเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็รับแขก
เดี๋ยวว่าบ่ได้กินฮอดข้าวเที่ยงเด้
จังแม่นแม่นเขาปลาบักแตงเขาซะล่ะ
สิบ่มาก็ย้านเพิ่นสิว่าบ่มาส่อง
สิมาส่องหยังเพิ่นเนาะ
พี่น้องเฮาก็จุดธูปเก้าดอกเด้อ ระลึกถึงปู่ขาว ตามอาจารย์ว่าเนาะ ขนาดลูกหลานอยู่กรุงเทพฯ นอนติดเตียง 2 ปี
ครับ
บาดนี้มีอีกอีกหนึ่ง
เออ ครับ เพิ่นว่าจังได๋นะครับอาจารย์
อยู่ทางแปดริ้ว เงาะไปรับจ้างเลี้ยงกุ้ง กุ้งน่ะก็เลี้ยงมานู่นตั้งแต่ปีใหม่จนบัดนี้ เทบ่อใดก็ตาย ตายหมด ตายจนบ่ยัง ที่โทรมาถามอาจารย์แมว อาจารย์แมวบอกไปทำพิธี บอกกล่าวถึงปู่ขาวนะ
ครับ
โอ้ย ทำอะไรดีขึ้นหมดเลยปู่
<laughs>
กุ้งก็ลง 1,000 ตัวก็เหลือ 1,000 ตัว
โอ้
<laughs> มันยอมรับคือกัน
เออ
ที่ยังไปซอยแต่คนไกลๆ
ไกลๆ เราติดต่อมาเรื่อยๆ
บ่ สิแม่นสิเป็นคือลาวว่าล่ะเนาะ
ครับ
เราสิเลาะเบิ่งไกลๆ พุ้น เออ ลูกหลานบ้านเจ้าของสิคอยต้อนเข้ามาให้มันได้รางวัลใหญ่เนาะ เพิ่นสิว่า
โอ้ สาธุ สาธุ สาธุเด้อปู่เอ้ย
โอ้ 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 อาจารย์ละยืนละเมื่อย ต้องไปจับไมค์ รับแขก
บ่ มันมีญาติพี่น้องต่างจังหวัดโทรมากัน มันเหลือเชื่อนะ
แม่นครับ ทั้งๆ ที่เฮาบ่เคยฮู้จักกันเนาะ หลวงพ่อเนาะ
แม่น
ทั้งๆ ที่บ่ฮู้จักกันเนาะ
เขาอยู่ เออ เขาบ่เคยฮู้ บ่เคยได้มาเห็นนั่น
เออ
แล้วเขาก็บ่ได้อยู่บ้านเฮาซ้ำ
แม่น
อันนี้เขาก็เว้ากัน โอ้ แน่นอน แน่นอน เอาไปบนปู่ที่ไหนก็ถามกันแซว
โอ้
ผู้ลางคนก็สิ้นเดือนมามีเงินมีทองก็สิพากันมา
โอ้
เออ อยากเห็น
สาธุ สาธุ เออ ปู่ขาวเอ้ย พี่น้องเฮาก็จุดธูปเก้าดอกเด้อ อธิษฐานให้ปู่ขาวไปซอยเหลือ ทุกข์ยาก ปู่ขาว
เอา กะที่แม่ทำนั่นแหละเนาะ
ครับผม ครับผม
ว่าที่บ่มีได้ความฝันบ่มี พอรับแขกตั้งแต่ตี 2 บ่ได้นอน
ให้พรเอฟซี
เมื่อย เนี่ยอาจารย์ แล้วก็ย่างออกมานี่ ย่านว่าหมู่เพิ่นสิว่าบ่มาส่องแท้เนาะ เห็นแต่ว่าเป็นอาจารย์
<laughs>
อาจารย์บ่ได้ยุ่งนำใด เฮ็ดหิ้งเฮ็ดหอนี่ โอ้ อันเดียวว่าเว้าผิดบ่ปู่ โทษหลายๆ เด้อ
เฮ็ดหิ้ง
ยงนำอยู่ดอก ผู้ข้าก็สิยงแต่เรื่องยงในปู่ พุ้นละ ยงเลาะมือมันพุ้นละ แต่มื้อนี้ผมบ่ได้ยงแล้ว ผมเฮ็ดบ่เป็นนำเพิ่น ผมก็ได้แต่มาเบิ่งซอยเพิ่นนั่นล่ะ เป็นหมู่เป็นพวกเพิ่นเด้อปู่เด้อ
อยู่ไส
ให้นายก 20 บาท
พี่น้องต่างถิ่นต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
บ่ว่าแต่สิอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดที่ได้ยินพ่อเว้าไป
ครับ
มันบ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ
ครับ
ครับ
ทีนี้พี่น้องทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนก็รอ คือสิรอเบิ่งเนาะ ตั้งใจรอกันเนาะ
แม่นครับ
ก็คือสิรอมื้อพุ้นล่ะเด้อ
ครับ
มื้อเพิ่นสิทำพิธีล่ะเนาะมื้ออันนั้นล่ะ
ครับ
พี่น้องบ่ว่าแต่หม่องใดก็คงสิฮู้กันทุกคนนั่นล่ะ
ครับผม
ปู่เพิ่นบ่ให้ตั๋วให้ต้มกัน
ครับ
มีเท่าใดบ่ได้เรียกชั้นวรรณะ สิร่ำสิรวยเพิ่นให้ แล้วแต่สิซื้อเอา เพิ่นว่าซั่น
ครับ
เพิ่นบ่ได้เรียกเลย
ครับ
นี่ให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
ครับผม
นอนหลับฝันดีเด้อ
สาธุ
ให้เจริญ
สาธุ
เจริญสาธุ
สาธุ สาธุครับ
สาธุ
ครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านขอบคุณพ่อแมวอาจารย์แมวนะครับพี่น้องครับ วันนี้เพิ่นก็
มันเมีย
ต้อนรับแขกนะครับพี่น้องครับ เบิดมื้อเบิดเว็น ค่ำๆ มาก็ได้ออกมาเลาะมาเบิ่ง
วังนึงนี่ก็มาสี่คน
ปู่ขาวครับพี่น้องครับ ครับ บรรยากาศสดๆ ครับพี่น้องครับ
พี่น้องบ่าวสิงห์เนาะ ผมเองก็ขอบคุณพ่อแมว
นี่ครับ ช่างก็สิกลับบ้าน มันก็สิจุดธูปบอกกล่าวปู่ขาวก่อนครับพี่น้องครับ ก่อนกลับบ้านเนาะ
ก็เลิกงานแล้ว ผมเองก็
ครับพี่น้องครับ ที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่เป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ศักดิ์สิทธิ์ของคนนี้เลยครับพี่น้องครับ ปู่ขาว พี่น้องสามารถเข้ามากราบมาไหว้ได้เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ว่า